ท้องผูกเรื้อรัง พอรู้ว่าท้องผูกอ่ะก็จัดยาระบายไปเลยจ้ะ มันก็ถ่ายออกนะ แต่ถ้าวันไหนอ่ะถ้าเราไม่ได้กินยาถ่ายอ่ะมันไม่สบายตัวสุดๆ มันจะอึดอัดมวนมวนแน่นท้องคือไม่สบายตัวสุดๆเลย หนักเข้าหนักเข้าติดยาระบาย แถมดื้อยาไปอีก พอกินเข้าไปอ่ะก็ไม่เห็นมีผลอะไรเลย ยาระบายอ่ะมันช่วยที่ปลายเหตุมากๆ แถมมันยังทำให้ระบบลำไส้ระบบขับถ่ายของเราอ่ะรวนมากๆ คุณหมอเลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยปล่อยไปไม่ได้แล้วนะ ต้องทานไฟเบอร์กากใยอาหารให้เยอะ ให้เพียงพอที่จะเข้าไปปรับสมดุลในลำไส้ของเราได้ ซึ่งการขับถ่ายที่ดีอ่ะเป็นพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ดีเลยนะพี่ว่าพอเรากินอะไรเข้าไปอ่ะมันก็ขึ้นอยู่ที่ลำไส้ว่าจะดูดของดีหรือของเสียเข้าไป ตามหาไฟเบอร์ดีๆที่ปลอดภัยมานานมาก สุดท้ายอ่ะก็ได้มาเจอยันฮีเวจจี้มิกพลัสผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไฟเบอร์ของยันฮี กินง่ายๆ แค่ สอง เม็ดหลังอาหารวันละสามมื้อ เหมือนเราได้ไฟเบอร์จากผักไปสิบสิบโลเลยนะ พี่พูดจริงๆเลยนะ ที่พี่กล้ากินอ่ะเพราะเป็นผลิตภัณฑ์จากยันฮี เพราะฉะนั้นเรามั่นใจในเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยแน่นอน ยันฮีเวจจี้มิกพลัสกระปุกเนี้ยผ่านการคิดค้นและวิจัยโดยทีมผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้โดยเฉพาะ เขาเห็นคนไข้มานักต่อนักแล้วอ่ะเขาก็เลยคิดค้นยันฮีเวจจี้มิกพลัสตัวนี้ออกมาสำหรับคนที่มีปัญหาท้องผูกลำไส้รวนแบบพี่ พี่กินยันฮีเวจจี้มิกพลัสติดต่อกันมาสามเดือนละ ดูภายนอกก่อน ผิวพรรณพี่เป็นไง สดใสขึ้นมากเลยค่ะ เรื่องระบบขับถ่ายอ่ะชนะเลิศมาก เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพึ่งยาระบายเลย ทุกเช้าอ่ะเข้าห้องน้ำขับถ่ายเป็นเวลา ไม่ต้องทนปวดบิดเพราะฤทธิ์ยาระบาย ไม่ต้องเขินอายเวลาปวดถ่ายกระปิดกระปอยอีกแล้ว